ทุกเช้าวิตื่นมา วิจะต้องคอยระวังว่าสามีของวิไปนอนกับผู้หญิงคนไหนอีกหรือเปล่า ก่อนนอนวิจะหยิกตัวเองค่ะ ว่าวิยังมีความรู้สึกอยู่ไหม หรือว่ามันเจ็บจนชาจนไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วอะ
วิ พอเถอะลูก
วิไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะคะ วิแค่อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ให้ทำใจ ว่าต่อจากเนี้ย เรื่องภายในบ้าน มันจะไม่เป็นเรื่องภายในบ้านอีกต่อไป
นี่แกจะเอาเรื่องในบ้านไปบอกให้คนอื่นเขารู้อะ
ไม่ใช่วิค่ะ แต่เป็นผู้หญิงอีกคนต่างหาก ที่เขาอยากได้ตำแหน่งเมียหลวงจากวิ